สบายดีพี่น้องแม่มอนพาทำจับกุ้งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แม่มอนจับกุ้งกับพี่น้องแต่แต่เช้าพุ่นพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ทันใดไปไปเบิ่งพี่น้อง แม่มอนบ่อยากเข้าไปเพราะว่าอันคนจับกุ้งเพิ่นก็สิไปจับสถิแล้วพี่น้องแม่มอนก็ย้าน อันจักเพิ่นย้านโตจักโตย้านเพิ่นเนาะพี่น้องนี่ก็ปิดปากเสร็จเรียบร้อยแม่มอนก็สิจังสิย่างไปเบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่บ่น้อบอกเลยพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วพอดีนึง มันหักก็สิย่างมาเบิ่งเด้อพี่น้อง ตัวมันน้อย เนาะ ว้ายเจอะแฉะเจอะแฉะ
รู้น่ะก็ไปแอวทางแฟวก็ได้อยู่ตรงนั้นแม่ก็น่าจะถามเขา ตัวอะไรก็นั่นเลยรู้จักใครเลยคนนะจ๊ะ
มื้อนี้ก็วันพฤหัสมื้ออื่นก็วันศุกร์พี่น้องมื้ออื่นก็วันศุกร์ จับกุ้งพี่น้องสองมื้อซ้อนเมื่อวานนี่ก็ วันพุธมื้อนี้ก็วันพฤหัสจับสองมื้อให้มันบ่ได้ไปไสเลยพี่น้องตลาดนัดก็ เขาปิด ตลาดนัดก็ปิดพี่น้อง กี่ทาย ไปซูมกุ้งไกลไกล ซูมกุ้งใกล้ๆไปยับเข้าใกล้มันโลด เป็นคือบ่เห็นนะมั้งจั่งใดบ่รู้เด้
ไม่ได้เห็นเลยนะ
เห็นนะ เนาะ
ซ้ายแหวกขวา
กุ้งมันตัวน้อยพี่น้องห้าสิบตัว ห้าสิบต่อโลพี่น้อง ไม่ได้น้ำขึ้นนานแห้งนานแห้งเพราะว่าน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้น เก้าโมง น้ำขึ้นแล้วดูดน้ำอย่างเดียวเลยน้ำหากระบกกี่นี่พี่น้องนี่ก่อนนี่หากระสิแล้ว
ไปจอดตรงนี้ไม่ต่อตกไปจะป้อมไปให้นมเลย
ไปที่ก่อนนู้น ไป
ไปแล้วใครจะไปยกมั่ง ยกหมดอ่ะ
หนูมานี่ไงหนึ่งตัวยกขึ้นบนลอยเดี๋ยวรอพ่อพังแค่ โอ้ย
ไปถึงหนู่นแห่งเติมน้ำเย็น
กุ้งมันกุ้งเสียนะก็สิเก็บสิต้มพี่น้องต้มแล้วก็สิต้มตากแดด เป็นกุ้งแห้ง วิดโรคโควิดแล้วจั่งสิเมือบ้านพี่น้องเอ้ยเมือฝากพี่ฝากน้อง กุ้งมันหลายแบบว่ากุ้งที่ว่าอันนะ กุ้งมันตกไซส์คือว่ากุ้งมันบ่งามน่ะพี่น้องกุ้งแบบว่า หัวมันแบบว่าอยากหลุดออกจากกระโตแล้วเขาก็สิบ่ซื้อเราเป็นเจ้าของเราก็สิเก็บเมี้ยนพี่น้อง เราก็สิเก็บต้มตากแดดมันสิเป็นกุ้งแห้งอีกบัดเนาะพี่น้องแต่มันเป็นตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่คือเขาขายให้สมมุติเห็นเขานั่งขายได้โลหนึ่งแปดเก้าร้อยพี่น้อง บัดที่เราเอาไปขายน่ะสี่ร้อย บ่เป็นตาอยากขายพี่น้องกุ้งเพื่ออันเราต้มตากแดดเพื่อสิได้โลหนึ่งมันบ่แม่นง่ายเดะ สามกิโลบ่จักพี่น้องสามกิโลสี่สามกิโลปะครึ่ง จั่งสิได้โลหนึ่งสิได้แปดร้อยพี่น้องเขาขายกิโลหนึ่งพันกว่าบาทนะมันตัวตัวใหญ่นะพี่น้องอืมตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่คือแบบนี้แหละ แต่ว่าเราบ่อันน่ะมันก็กุ้งเสียเนาะกุ้งแบบว่าหัวมันหลุดน่ะเราต้มหั้นนะ ถ้าว่าเราเอากุ้งดีๆไปต้มตากแดดขายมันบ่ได้ทุนดอกพี่น้อง จั่งพอแม่มอนพาทำนั่นน่ะ ไปเบิ่งกุ้งเขาก็กุ้งแห้งเขาคือขายได้โลละพันน่ะ แต่แท้โอ้เขาเอากุ้งเสียแบบบ่แม่นว่ากุ้งเสียพี่น้องกุ้งแบบหัวมันหลุดน่ะเนาะ มันก็สิบ่งามอะโตมันยังงามแต่หัวมันหลุดน่ะพี่น้องหัวมันตกมันเขาเอิ้นจั่งซี้นะ เออผู้ใดเคยอยู่ในบ่อกุ้งอาจสิรู้เนาะพี่น้องเนาะ คนที่ในบ่อกุ้งว่าโอ๊ยอย่าอธิบายหลายรู้จักแหละอธิบายที่ว่าคนที่บ่รู้อะพี่น้อง เราอธิบายให้คนที่เขาบ่รู้อะเนาะคนที่ได้ว่ารู้แล้วแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อจั่งนั้นโอ๊ยรู้แล้วอย่าเว้าว่าเนาะ แม่มอนพาทำก็สิอธิบายให้คนที่ว่าเขาบ่รู้พี่น้อง
ใช่ใช่ เจ๊ต้องไปเอาที่ตรงที่ผู้ใหญ่ป่ะเขาออกมาใหม่แกเอาใบเนี่ยไปแล้วก็บริษัทของเราปั๊มตาบริษัทของเราที่ครอบคลุมได้ยาวเลย
เราจะเอาปลาที่ไหน
ค่านั้นแล้วก็โดนปรับสี่หมื่นอ่ะ
ของอันนั้นจะปลาที่ไหนวะ
หนูก็ขออันของที่หมูไปกันเลย ขอใบหนึ่ง
ในบ่อที่ว่าเราจับกุ้งแล้วพี่น้องนี่ในบ่อบักใหญ่ๆเนี่ย สี่ไร่พี่น้อง นี่ แล้วจับกุ้งแล้วน้ำมันก็แห้งแบบนี้เลย เจ้าหน้าเขาก็สีเล่นสีเล่นหมายความสีเล่นหู้บ่พี่น้องสีเล่นคือว่าไม่เอาสายยางเนาะสายยางแบบว่าอันทอใหญ่ๆแบบที่ว่าเขาจะสีดเดือดับเพลิงนะพี่น้องเขาก็มาสีตามในเคมขั้นโบแบบนี้นะแค่ลากไล่ไปมันก็สีลงไปหูมันดิปากน้ำมันดิ เดี๋ยวบัดหูมันก็สีไหลลงทะเลนะพี่น้องให้ดิ เดี๋ยวเอาสีซูมให้เบิ่งพี่น้องเลยเห็นดิ เดี๋ยวเขาก็สีให้มันไหลลงนะหันเดี๋ยวมันสิเป็นโทปากไหลน้ำลงนะฮะ เขาก็จังสีสีดลงสีดลงพี่น้องเดี๋ยว เขาสีสีดลงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะมา ฉีดไป ก็ฉีดไปแล้วก็สมมติเขาสีดแล้วแล้วน้ำมันนั่นนะอันดินนี่มันสีขาวจนพูนเลยเขาฉีดเขาสีไหลลงเขาฉีดเอาอันอันทอน้ำแห้งๆใส่ใส่ยางน้ำแห้งๆค่ะ หกคนเจ็ดคนเขาก็ฉีดไหลลงมาเอาแต่เทิงไปเลยพี่น้องฉีดไหลลงมาไหลลงมาแล้วมาขี้ตมขี้ตมขี้อีหยังมันขี้ดำขี้เหม็นกุ้งขี้ว่าอันเอาอาหารให้มันกินแล้วมันกินมันขี้เนาะกุ้ง แนวกุ้งสองสามตันนะพี่น้องขี้มันสีซ้ำได้อาหารคือเบิ่งว่าอาหารกุ้งอะมันกินไปเบิดสี่ตันพี่น้อง อาหารสี่ตันลงมาในแม่น้ำมันสิเหม็นสำไรแม่นบ่พี่น้องที่เขาก็ไล่ลงไล่ลงไปซี่เลยก็ตากบ่ประมาณสัก สี่ห้าวันแล้วก็เอาน้ำเขาพี่น้องเอาน้ำเขาแล้วเขาก็สิ อันเลี้ยงกุ้งในบ่ออนุบาลพูนเห็นบ่พี่น้องอันดำๆนะก็เลี้ยงอยู่ในหันอีกเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมันก็ซ้ำนี่ก้อยเด้พี่น้อง เออแล้วเลี้ยงได้เดือนหนึ่งอยู่หันได้ซ้ำนี่ก้อยแล้วเขาก็สิเป่งลงทอใส่สายยางแล้วก็เป่งลงทอเขาก็ปล่อยตั้งแต่บ่อเขาเรียกบ่ออนุบาลมันเป็นวงกลมเขาเฮ็ดเป็นวงกลมเลยพี่น้องแต่เขาก็สิปล่อยลงในบ่อดินนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาเลี้ยงอยู่นี่อีกจักเดือนครึ่ง มากที่สุดสองเดือนค่ะแต่ว่าบ่ถึงดอกสองเดือนแต่ว่าอัน อันเว้าเผื่อเผื่อไว้นะพี่น้องถ้ามันคุ้งดีๆก็เดือนกว่ามันก็ ก็ได้แล้วพี่น้องก็ได้จับแล้วพี่น้องเอ้ยนี่คือแบบนี้แล้วก็จับแล้วแบบนี้นะพี่น้อง อธิบายให้คนที่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะคนฮู้ก็แม่ม่อนก็บ่ว่า อ่าสำหรับคลิปนี้แม่ม่อนพาทำลาก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ม่อนในเด้อค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง